นี่คือ Media Box ของ Infinix Zero สามสิบ Series นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นมือถือที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบทำ vlog มากๆ เพราะอะไร เพราะว่ารุ่นนี้ กล้องหน้าของเขาได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลย แล้วก็เรื่องของความพรีเมียม ดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลย นี่คือ Media Box นะครับของ Infinix Zero สามสิบ Series ก็คือจริงๆตัวที่เข้าไทยอ่ะคือ Infinix Zero สามสิบ ห้าจี นะครับ ตัวนี้เขากระซิบมาว่าราคาโหดมากๆนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็แว่วๆว่ามีราคาโปรด้วยนะครับ ก็ลองติดตามกันดู จะเปิดตัวเนี่ยวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ ซึ่งเขาเปิดตัวแบบ global ไปแล้วที่เวนิสนะครับ ประเทศอิตาลีเลยนะ ก็ถือว่า ไปไปเปิดตัวกันไกลเหมือนกัน คือเหมือนกับประมาณว่าที่เวนิสเนี่ยเขาจะโด่งดังเรื่องแบบประมาณว่าเป็นเรื่องของหนังอะไรพวกนี้ เป็นเรื่องของเทศกาลฟิล์มนะครับ Infinix ก็ไปเปิดตัว เพราะรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือเป็นมือถือราคาแบบ ไม่ได้แพงมากนะ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ว่าได้กล้องหน้าที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยใน Android ผมว่ากันตามตรงนะ หาได้ยากนะครับ นี่กล่องจริงจะเป็นอย่างนี้ ส่วนตัว Media Box เนี่ยไม่ได้วางจำหน่ายทั่วไปนะครับ แล้วก็ให้เป็นเฉพาะแบบสำหรับพวกบล็อกเกอร์หรือว่าพวกสื่อเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเป็นตัวขาตั้งมาให้กับตัวโปสการ์ดนะครับ โปสการ์ดนี่ก็เดาว่าน่าจะถ่ายด้วยตัว รูปพวกนี้ถ่ายด้วย Zero สามสิบ ก็ปริ้นทำเป็นโปสการ์ดได้ ความละเอียดภาพอะไรก็ถือว่าคมชัดดีนะครับ อ่ะเราปิดตัว Media Box ไปก่อน เรามาดูที่ตัวเครื่องจริงๆเนี่ยของ Infinix Zero สามสิบ ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็แรมที่เป็น Physical RAM เนี่ยคือ สิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็เขาสามารถทำพวก RAM Expand หรือว่า RAM Expansion เพิ่ม RAM ด้วยการดึงความจุตัวเครื่องมาทำเนี่ยได้อีก เก้า กิก เขาก็เลยโปรโมทว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด กิกะไบต์ RAM นะครับ ประมาณนี้ จุดเด่นเลยก็ชัดเจนนะครับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นสาย vlog แต่ว่านอกจากตัวกล้องหน้าที่มันดูดีมากแล้ว ผมคิดว่าดีไซน์เขาอ่ะก็ดูดีขึ้นมากๆ แล้วก็ดูเป็นมือถือที่แบบดีไซน์พรีเมียมเลยนะครับ อ่ะ มาดูตัวเครื่อง ผมจริงผมแอบแกะตัวเครื่องมาแล้วแหละ แล้วก็ลองเล่นคร่าวๆมาแล้วนะครับ นี่ให้ดูตัวเครื่องคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะมีสองสีนะ มีสีเขียวกับสีทอง อันนี้ก็ จะเป็นตัวสีทองนะครับ อ่ะ มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ Infinix เนี่ยเป็นมือถือแบรนด์หนึ่งที่ผมคิดว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ติดมากับตัวกล่องในเครื่องเนี่ยให้มาค่อนข้างดี อย่างแรกก็คือมีตัวเคสมาให้นะครับ เคสตัวนี้เป็น ที พี ยู แล้วก็มีการทำ texture ด้านหลังเนี่ยให้มันเป็นเหมือนแบบ dot ๆหน่อยเนี่ย อันนี้มันจะดีเวลาที่เพื่อนๆใส่เคสไปแล้วมันแนบกับตัวเครื่องอ่ะ มันจะไม่ขึ้นเป็นเอ่อเป็นเป็นลายน้ำขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันมีการทำแบบ texture ที่ตรง ที พี ยู ไว้นั่นเอง ใส่แล้วก็ปกป้องตัวเครื่องได้ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเน้นความบางมากกว่า อะแดปเตอร์เนี่ย ชาร์จเร็วทีเดียวนะครับ หกสิบแปด วัตต์ เราทดลองชาร์จกันคร่าวๆ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ได้แบตเตอรี่มาเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเป็น สเปคการชาร์จที่โหดมากๆนะครับ แม้ว่าตัวอะแดปเตอร์เองจะไม่ได้อะแดปเตอร์ที่เป็นแบบวัตต์สูงก็ตาม หกสิบแปด วัตต์จริงๆมันก็มาตรฐานพวก มือถือระดับกลางมือถือเรือธงทั่วไปแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ดูแล้วก็ชื่นชมมากๆคือเรื่องของตัวฟิล์มกันรอยที่เขาติดมาให้นะครับ จริงๆเครื่องนี้มันติดกันรอยมาให้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปลอกออกก็ได้นะ ผมว่ากันรอยที่เขาติดมาให้ก็ถือว่าเนื้อดีทีเดียวนะครับ น่าจะเป็น hydrogel ด้วยซ้ำไปนะเนี่ยตัวกันรอยเนี่ยติดมาดีเลย แล้วก็แนบสนิท ป้องกันพวกรอยขนแมวได้สบายๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูสเปคของ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี กันก่อนดีกว่านะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็หน้าจอเองเนี่ยเป็นขนาดใหญ่เลย หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นจอแบบ AMOLED ทรี ดี Curve นะครับ ก็คือมีการทำขอบโค้งให้มันดูหรูหรามากขึ้น อัตรา refresh หน้าจอนี้ก็ถือว่า อยู่ในระดับท็อปสุดของพวกสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันนะครับ คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เป็นหน้าจอแบบ สิบ บิตด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะแสดงสีสันหน้าจอได้ถึง หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ อันนี้คือผมว่าเป็นจอในมือในในพวก range มือถือราคาแบบหมื่นต้นๆน่ะไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นจอที่สวยแน่มากๆแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี เนี่ยมันมาพร้อมกับ Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ นะครับหรือแปดพันยี่สิบ ตัวนี้คือเป็นชิปตัวใหม่ของทาง MediaTek เป็น หก นาโนเมตรนะครับ รองรับ ห้า จี ความแรงเนี่ยเราลองเล่นเกมกันคร่าวๆนะครับ เล่น อาร์ โอ วี ปรับสุดได้นะครับ เล่น Genshin Impact ก็พอเล่นได้ก็เวลาโหลดพวก map Genshin Impact ถ้าเกิดว่าใครเคยโหลดเกมมาตอนครั้งแรกเลยอ่ะ มันจะมีการโหลด patch ค่อนข้างนานนะครับ ก็ตัวเครื่องไม่ร้อนนะที่เราทดสอบกันมาแบบคร่าวๆนะ ในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ กล้องถ่ายภาพเนี่ยเอากล้องหลังก่อน กล้องหลังกล้องหน้ารู้แล้วเนาะเป็น ห้าสิบ ล้าน โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ กล้องหลังนี่คือเซ็นเซอร์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ มี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ มีเลนส์ Ultra Wide Angle สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็มีอีกหนึ่งเลนส์นะครับมาให้ใช้งานกันก็คือเลนส์ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ เรื่องของตัวแบตเตอรี่เองความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วที่เราได้บอกไปก็คือ หกสิบแปด วัตต์นะครับ ถือว่าโดยรวมนะเป็นมือถือที่น่าสนใจนะครับในราคาหมื่นต้นๆเนี่ยคู่แข่งของเขาที่ อยู่ในตลาดตอนนี้อย่างเช่นพวก Realme สิบเอ็ด Pro นะครับหรือเป็นพวก Oppo Reno สิบ พวกนี้ก็ตัวนี้ถือว่าสู้ได้อย่างสูสีนะสำหรับตัว Infinix Zero สามสิบ ห้า จี เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูเมนูกล้องกันหน่อยว่ามาดูว่า มันถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรม กล้องหน้าได้จริงหรือเปล่านะครับเราไปดูที่โหมดวิดีโอนะครับอันนี้วิดีโอกล้องหลังก่อน กล้องหลังเนี่ยได้แน่นอนนะครับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ดูกล้องหน้ากันหน่อยสิ นี่กล้องหน้าก็ โอ้ได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็มันจะเป็นมือถือที่คนที่ชอบถ่ายวิดีโอชอบถ่าย vlog นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ โหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านก็มีให้ใช้งานนะครับ แล้วก็มีพวกโหมดบุคคล มาให้มี Portrait นะ มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ โหมดการใช้งานผมว่าก็ให้มาครบครันนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นของตัว Infinix Zero สามสิบ ห้าจี นะครับ เดี๋ยวไว้เราทำรีวิวแบบจัดเต็มให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ ภายในช่วงวันเปิดตัวของเขานี่แหละ ขอเวลาไปทำการทดสอบตัวเครื่องก่อนว่า เอ้ย ถ่ายรูปจริงๆมาเป็นยังไงในการเล่นเกมในการใช้งานสถานการณ์อื่นเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้ ก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อยากให้เราทดสอบประเด็นอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับตัว Infinix Zero สามสิบ ห้าจี เครื่องนี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ